ตา ตาทำอะไรคะ ตาทำอะไรคะ
สวัสดี
เอ้ย ตาได้เห็ดอะไรคะ
ได้เห็ดเผาะครับ มาเก็บเห็ดเผาะนี่ตา
โอ้ย ตาอิ่มแล้วละนี่ กลับบ้านได้ตา
อิ่มเนาะ
อิ่มแล้ว
โอ้
คนเดียวอิ่มแล้วตา กลับบ้านได้
พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดนี่ โอ้ย พี่น้อง
เดี๋ยวกดให้มันงาม
ๆ ไหนคะ ไหนคะ นี่ เห็ดเผาะจ้าพี่น้อง เห็ดเผาะ
เก็บเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ มันอยู่จังซี่เองเนาะ เห็ดเผาะ นี่ได้หลายแล้วพี่น้อง ได้แล้วโลนึง โลนึง ได้แล้วโลนึง เอาเก็บ เก็บ
บีโลก็เต็มเต็มก้อย
โอ้ ดู ดู เบิ่งตานั่น
ได้สามหน่วยละ
ได้สามหน่วยละ
ตาก็เต็มให้ตื่น
ลักกี้มังเทียหิโร่วันนาที สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้เข้าป่าเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ
เห็ดหน่อยเด้อ
วันนี้มาตามล่าหาเห็ดเผาะนะคะ
จ้า เจอเป็นฝูงเลยจ้า
เพราะว่าเห็นไว้เมื่อวาน วันนี้เลยมาตามหาอีก ไปลุ้นไปชมกันเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊แตคนในบ้านๆด้วยนะคะ ดอกแรกแหกหมานจ้า เห็ดยูคาขาว ดอกจุมๆ ดอกจุมสวยๆ มันแตกหึบ เห็ดยูคาขาวจ้า ทูมะนาว ทูมะนาว ทูกัวทาบ ทูมะนาว ขี้มะนาว ปลายลายยวง ไอ้เสี่ยวเป้อ มันฝนตกเมื่อวานอีก ก็เปาะเปาะ อันมานั่งอีกทีละนายยวง อู้ ปาด ใหญ่ เห็ดยูคาขาว เดี๋ยวรอให้แดดออกก่อน ให้มันแตกเหิบ เก็บเห็ด เห็ดอะไรบ่ เห็ดยูคาขาว ละโงกหิน เห็ดยูคาขาว เห็ดแรกแหกหมาน เห็ดเผาะ มาตามล่าเห็ดเผาะยังบ่ทันได้เลยพี่น้อง ได้สองสามดอก ฝนมันตก มันบ่เห็น เหลือไว้ให้อีกสามดอก มันเอาลาวเนาะ คอกกูมันแน่ไงเว้ย มาให้ช่างโจโหเตอร์ มันเอาเก้นเอา ใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ งามคัก งามคัก พื้นเอาเอง ว้าย พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังแตกเหิบ กำลังแตกเหิบ ฝนตกรินเมื่อวานก็หายากแน่จักหน่อยพี่น้อง โอ้
แต่ทั่วเลย
มันร่างเนาะ
เออ นักควายแอมมันเก็บผมมันบี้เนาะ
เฮ้ย พุ่นเราก็พุ่นเราเชียล นี่บ่ควายอ่ะ นั่นนี่ฮะ อันนี้คือบ่นี่ควาย นี่กับเดะเนี่ย เอามาตบไป ตบไป ตบไป เดี๋ยวเดินได้
ได้เห็ดอยู่ค่ะ บาด กอหนึ่ง สองกอ กอเดียว หม้อหนึ่ง ตา ตาทำอะไรคะ ตาทำอะไรคะ
โอ้ สวัสดี
เอ้ย โอ้ย มื้อแรกเนาะ นี่มื้อนี้มื้อแรกเนาะตาเนาะ ใส่ ใส่
แซมซาย ตา บองปะโอน
ตาได้เห็ดอะไรคะ
ได้เห็ดเผาะครับ มาเก็บเห็ดเผาะนี่ตา
โอ้ย ตาอิ่มแล้วล่ะนี่ กลับบ้านได้ตา
อิ่มเนาะ
อิ่มแล้ว
โอ้
คนเดียวอิ่มแล้วตา กลับบ้านได้
พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ลง ลง
ดู ดู
เดี๋ยวก้อย เดี๋ยวก้อย
เออ น่าเยอะไม่ดึงเกือ
เดี๋ยวก้อย นี่ นี่
แล้วเอามากี่บนาโจในโนเท้า
โจบนาเอง
เดี๋ยวกดให้มันงาม
ๆ ไหนคะ ไหนคะ นี่ เห็ดเผาะจ้าพี่น้อง เห็ดเผาะ
เก็บเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ มันอยู่จังซี่เองเนาะ เห็ดเผาะ นี่ได้หลายแล้วพี่น้อง ได้แล้วโลนึง โลนึง ได้แล้วโลนึง เอาเก็บ เก็บ
บีโลก็เต็มเกก้อย
โอ้ย ดู ดู เบิ่งตานั่น
ได้สามหน่วยแล้ว
ได้สามหน่วยแล้ว
ตาก็เต็มให้ตื่น
ลักกี้มังเทียสิดอกมันนาที ลักกี้
เอากับเพื่อ
โอ้ย กะมอลเกงแซวเลยเว้ย
ไก่เพื่อเนาะ ตัว
วันนี้ได้กินข้าวเที่ยง พักกินข้าวเที่ยง
แซ่บหลาย
ได้แล้วคนละครึ่ง ผู้หมานก็หมานเด้อ ผู้เต็มก็เต็ม
บ่หมาน ถ้าได้ดอกละ
พอได้กินอยู่ มื้อนี้พอได้กินอยู่
พอได้แกง
พอได้แกง
เอาเองเด้อ กะตาไผเป็นของ
อันนี้บ่ได้กินแกงเห็ดเด้อ
จักว่ากะตามีตั้งเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดรวมจ้า วันนี้มีเห็ดรวม ไหนเห็ดเผาะ
ไปบ่บืนบ้า บอกกับยังกับเกาไม่ได้ ยังกับเกาไม่ได้เอิงวะ
ผู้ใดก็ได้ บางคนก็ได้ นี่ ได้แล้วโลนึง
มาแซ่บนำกัน จะหมดบืนแล้ว
มาเรื่องจะบืนนอกล้องให้จะบืนเป็นไงสั่ง
มาเด้อ กินข้าวพี่น้อง ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง
เลยมีกำลังย่างต่อ
บึ้งตาหนูมั่งไหมฮะ สี
เห็ดที่ได้วันนี้นะคะ นี่เห็ดยูคาขาว เห็ดเผาะที่ได้วันนี้นะคะ นี่เราก็จะทำการแกงกินนะคะ ไม่ได้แกงให้ดูนะคะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องเจ๊แตคุณนายบ้านๆ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ป่าสุรินทร์ก็มีเห็ดเผาะนะคะ นี่ สวยมากเลย อ่อนๆ ด้วย